ไทโส้สวัสดีครับ
เอามุมนี้เหรอ
พอแล้วอย่าพูดเรื่องหลังไมค์ ไป
บ่าวโกโก้ไลฟ์สวัสดีครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
กดไลค์ดูกล้องให้ผมหน่อย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่กับผมช่องนายโพธิชาแนลแล้วก็บ่าวไทโส้
ครับผม เอามุมไหนดีวะ
เอกกี้ ไม่ได้มานะ
เมื่อกี้ไม่ได้มา
แล้วก็ โกโกไลท์
ครับผม
แล้วก็กัปตัน
แอดใส่แอดด้วย
ดัมซิ่งนะ เอฟ ซี
แอดกัปตันดัมซิ่งแอดโกไลแอด
นะวันนี้เราก็มีข่าวดีนะท่านผู้ชม
นายโพธิ
ถ่ายรูปไปหน่อยนะ
นะ
อืม
ขออนุญาตแจ้งข่าวดีช่วงเช้าเลย
ดีเลยเหรอ
จริงๆข่าวดีตัวเนี้ยมีตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มาผมก็ไล
แล้วไม่ได้ไล่
มาโกโกวานั่งตรงนี้เหรอ
นั่งตักป่ะ
อ่ะขยับให้โกโกวาหน่อย
นั่งตักกันหนาวนะ เดือดร้อนนะ
จะนั่งตรงนี้บอกอ่ะ
เดี๋ยวแจ้งตรงนี้ดีกว่า
อืม
นะ
ติดเดี๋ยวไม่ดังเกินนะ
ใช่ผมจะได้เสียงพี่นาย
เนาะ
อุ้ย
เดี๋ยวไม่ดังเกินนะ
เนาะ
ชิมหา
มันดังเกินเหรอ
ไม่ดักเกินผม
จานเจ้าบ่เนี่ย
ฮะ แม่นแล้ว
เขาจะทอดปลาให้
เออเออขอบคุณ
กล้องเป็นไงบ้าง
เออเดี๋ยวยังมีน้ำใจเนาะ
อ่ะสวัสดีนะครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ ยทำเป็นฟองเองคือน้ำใจ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ
มีของนั่นแหละ
ครับผม มาไหนมีข่าวดีเหรอ
ตอนนี้ มีแต่ไม้เต็มตัวไปหมดเลย มีข่าวดีจะมาแจ้งให้ทราบ
ครับผม
จริงๆข่าวดีเนี้ยมันมีตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าเราเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยทุกคนก็เหนื่อยกันหมดแล้วกลับมาก็ค่ำแล้วเนาะ
อ๋อ อืม ครับ
ครับก็เลยอ่ะ เดี๋ยวเราเก็บข่าวดีนี้ไว้แจ้งพรุ่งนี้เช้าดีกว่ามันจะได้แบบมีคลิปมีอะไรด้วย
อืม อืม
ครับผม
นะครับก็เลยขออนุญาตนะเลื่อนเวลาแจ้ง นะเป็นเช้าวันนี้แทน
ครับผม ครับ
นะจริงๆควรจะแจ้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
ครับ
นะครับก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับเมื่อวาน
อืม
นะสองท่านด้วยกันนะครับที่เมตตา นะครับ นะ เมตตากับคุณตาคุณยายเนาะ
อืม
ร่วมสร้างนะครับบ้านให้คุณตาคุณยาย
อืม
นะครับ ท่านแรกนะครับมาจาก ประทุมธานีนะครับ ท่านไม่เอ่ยนามเนาะ นะครับมอบให้
ครับผม
หนึ่งพัน บาท
ส
โอ้
นะครับขอบพระคุณคร
าธุ
สาธุครับ
สาธุสาธุสาธุ
ับ เพื่อให้เราไปทำบ้าน
อืม
เกียรติชื่อเล่นว่ายายนางเนาะ
ยายนาง
อ่า ส่วนท่านที่สองนะครับ คนนี้นะครับเคยสนับสนุนเรา ในเรื่องของการซื้อเครื่องตัดเหล็กแล้วก็อีกหลายๆอย่าง
อืม
นะครับ
เออ
แต่หลักๆคือเป็นเครื่องตัดเหล็ก
ครับ
นะสนับสนุนเราเรื่อยมานะท่านนี้
ครับผม
นะครับ คุณแม่สาครนะจากประเทศอังกฤษนะ
อืมต่างประเทศ
เออ
มอบให้ นะครับ สามพัน บาท
โอ้โห้
โอ ส
อ่
สาธุครับ
าธุสาธุ
า
เออ
สาธุสาธุ
ยังยัง
ยังเหรอ
ยังไม่หมด
ท่าน มอบให้ทั้งหมด สี่พัน แต่ว่าแบ่งเป็นสองส่วน สามพันบาท
อืม
อืม
นี่คือร่วมสร้าง
อืม
บ้านนะให้กับคุณยายนาง
ครับ
นะส่วนอีก หนึ่งพัน บาทเนี่ยให้เป็นค่าน้ำมันรถ
อืม
อืม
ในการเดินทางเราไปทำความดีเนาะ
ครับผม
อืม
นะครับรวมทั้งหมดก็เป็น สี่พัน
อืม
นะครับ นะ วันนี้ก็เป็นคล้ายวันเกิดเนาะ
ของ
นะครับของของ
ของ ยายนางยายนาง
อ่าไม่ไม่เป็นของอันคุณแม่สาสาคร
<laughs> อ่าโอเคครับโอเค
เห็นบอกว่าเป็นคล้ายวันเกิดเนาะ
โอ้นะครับผม
นะครับ เพื่อนก็พอดีเลยแหละทำบุญวันเกิด
ครับ
นะฮะเราก็ ขออวยพรเนาะ
ครับผม
นะครับให้ทั้งสองท่านนะฮะคุณแม่จากประทุมธานีแล้วก็คุณแม่สาครเนาะ
ครับ
ขอให้ท่านนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับผม
มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
เอาเก้า
ครับ
นะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา
ครับผม
นะครับ ขอให้นะ วันเกิดปีนี้ขอให้มีแต่ความสุขเนาะ
ครับ สุขสันต์วันเกิดเนาะ
นะสุขสันต์วันเกิด
สามวันเกิดครับผม
ครับผม
นะครับ
ครับ
อ่ะพูดพูดเสริมหน่อย
อ่าก็นี่นะก็โอเคแล้วเนาะ
อ่ะเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อืม
เราแจ้งเลยดีไหม
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเออ
ยอดรวมยอดเหรอ
เอายอดยอดเธอ
รวม รวมทั้งหมด
เออ
ยอดเงินที่เราจะไปทำบ้านให้กับยายนาง
อืม
นะครับมีทั้งหมดนะครับ รวมๆเลยนะทั้งหมดเลย
อืม ยังยังยังไม่ได้หักอะไร
นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ไม่ได้รวมค่าน้ำมันนะหักออกแล้วนะ
โอเค
ค่าน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปเติมน้ำมัน
โอเค
นะมีค่าน้ำมันตอนนี้คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวก็จะเอาไปเติมน้ำมันรถ
อืม
กระบะคันนี้แล้วก็เราจะวิ่งไปเอาเหล็กเดี๋ยวก็เติมน้ำมันรถคันเก่าด้วย
ครับ
เพื่อที่จะวิ่งไปเอาเหล็ก
ครับผม
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ รวมยอดทั้งหมดที่เราทำบ้านยายนางเนี่ยมีหนึ่ง
อืม
เรามีงบเรามีงบต้องพูดอย่างนี้
หมื่น นะ
หมื่นหกพัน
หนึ่งหมื่นหกพันนะครับ
โอ้
นะเงินที่เราใช้ไปแล้วนะฮะ
เมื่อวานเมื่อวานอืม
เมื่อวานทั้งหมดสองพันเจ็ดร้อย
อืม
ครับผม
ก็คือถมดิน สองพัน
อืม
แล้วก็อีกเจ็ดร้อยเป็นค่าค่า
ค่าดัน
ดัน
ดันดิน
อืม
แล้วหักลบเหลือเท่าไหร่ล่ะ
นะ ส่วนหักลบ
ยอดเหลือ
หักลบแล้วนะ
อ่า
ยอดที่เหลือคือ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย
โอ้ โอเค ครับ
นะเหลือเหลือเงินอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยตอนนี้ณตอนนี้นะ
ครับ ครับผม
ครับ
อ่า
ล่าสุดล่าสุด
ที่เรามีอยู่ตอนนี้
ใช่มีอยู่ตอนนี้ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท
คือเราใช้อะไรเราก็จะแจ้งตลอดเนาะใช่
ครับผม
ใช่
ไหม
ต้องแจ้งแหละ
ผมผมก็จะจด
ครับผมใช่
เนาะ
ผมก็จะจดเอาไว้
ครับผม
อีกด้านหนึ่งนี่
ครับ
นี่ค่าถมดินอะไรสองรายการ
อ่านะครับ ใช่นะครับ
อ่าเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยค่าถมดินเขาไม่มีบิลให้เนาะ
ใช่
แล้วก็ดันดินเขาก็ไม่ได้มีบิลให้เรา
คือ ครับ
เรา
ใช่
อืม
ทำคลิปอยู่ไม่ใช่เหรอ
คือทั้งหมดทั้งมวลเราก็ไม่ได้
อืม
ขอบริจาคนะคือ เอฟ ซี เขา
เมตตาเมตตาเมตตา
เมตตาคือมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าต้องมาต้องมาขอบริจาคอะไรมันไม่ใช่ เอฟ ซี นะ
เมตตาเมตตา
คือดูเฉยก็ได้นะผมไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะหนักๆนะครับ เอฟ ซี เออมันอยู่นอนเฉยก็ได้นะครับผม เอฟ ซี นะขอร้อง
ไม่บริจาคเขาเหรอ
ไม่คือมันเราทำดีเรามันเสียลงไงเสียความรู้สึกไง
ครับผม
อ่าอย่าให้ผมซูนนะ
ถูกแล้วตอนนี้
ซูนหนาวอะไรบ่อยนะอย่าจับได้นะ
ยา
สุดแล้วจะทำยังไงโดดเข้าโทรศัพท์เลยเหรอ
เออเดี๋ยวเจอ
ทำคลิปด่า
เออทำคลิปด่าเลยแต่คลิปนะครับผมไม่มีคนนึงเมื่อวานเนี่ยผมก็โอเคผมก็ไม่ว่าอะไรก็โอเค ร่วมทำดีดีกว่าไหมผมบอกอย่างนี้ผมก็บอกแบบนี้
อ่าเป็นการเมตตาดีกว่าเนาะเรา
อืมเมตตาเราไม่ได้แบบขอไปไม่ใช่อย่างนั้น
คือใครใครคิดเห็นอยากจะช่วยก็สุดแล้วแต่
นะครับผม ใช่
ถ้าเกิดไม่ช่วยก็ช่วยดูคลิปเราก็
อ่า ใช่ดีใจครับผม
ก็ดีแล้ว เรามีแรงมีกำลังเราก็ไปช่วย
ใช่ เราทำดีก็ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะเพราะว่าเนาะอย่าไปนั่นเลยเราช่วยเหลือคน
นะ อืมใช่
คนเพื่อนมนุษย์ร่วมกันนะ เอฟ ซี นะก็ช่วยเหลือกันไปนะครับผม
ครับผม
พี่บ่าวจัดคลิปไปแล้วเหรอ
อืม
ก็ลองลองลองไปดู
อืม
ชีวิตความเป็นอยู่ของ
ใช่
คุณตาคุณยายดู
อืม
อ่า ที่นอนนอนในน้ำ
อ่า นั่นแหละ
เราเห็นแล้วเราก็สงสารเรา
ใช่
เราก็อยากจะให้แก
ถ้าไม่อยู่จุดนี้เราไม่รู้เนาะไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงนะครับผม
ใช่
ความรู้สึกมันมันต่างกัน
อยากให้แกมีที่หลับที่นอนดีๆหน่อย
อืม
จริงๆตั้งใจจะไปทำแค่ห้องน้ำ
อืม นั่นแหละ
<laughs> อันนี้คือความตั้งใจจริง
ครับ
อยากจะไปดูห้องน้ำเห็นพี่สาวเล่าว่าห้องน้ำแกเนี่ยเอาอันนี้มุงเอา
อืม
ก็เราก็เออน่าจะทำห้องน้ำพอไปดูอ้าวที่ที่นอนหนักกว่าอีก
ใช่
หนักกว่าห้องน้ำอีก
อืม
เออห้องน้ำแค่เข้าเป็นบางครั้งบางคราว ไม่ได้อันนี้เนาะ
ใช่
ทีนี้เราก็เออไปเห็นสภาพความเป็นอยู่
อืม
เราไปในช่วงที่ฝนไม่ได้ตกด้วยนะ
ใช่ อืมเฉะชื้นเนาะลำบากเลย
เออ ยังยังแฉะขนาดนั้นเลยแล้วฝนตกมันจะขนาดไหน
อืม
เราก็เลยคิดว่าอันที่หลับที่นอนของแกเนี่ยน่าจะจำเป็นกว่าห้องน้ำเร่งด่วนกว่าห้องน้ำ
อืม
อืม
อืมอีกอย่างมันจะพังวันไหนไม่รู้เนาะ
อ่า
เมื่อวานปุ๊บปั๊บมากเลยเนาะ
ผม ใช่
ทั้ง
ตรง
เดี๋ยวที่
ดินทั้งรถไถอ่ะ
อ่า
ตรงที่แกนอนน่ะ มันมีไม้ที่หักลงมา
อืม
มันเตรียมจะมันเตรียมจะ
อืม
เสียบลงมา
เสียบลงมาใส่แกแล้วนะ
เหรอ
อืม
ตรงที่แกนอนน่ะ
อืม
ถ้าถ้าขึ้นไปดูเมื่อวานผมขึ้นไปดูไง ผมเห็น
อ่า
เออ มันคล้ายๆว่าปลวกกิน มันผุแล้วมันมันหักเอ็นลงมา มันมีแค่สังกะสียึดยึดไม้เอาไว้ คือยึดไว้ไม่ให้มันหล่นลงมา
อืม อืม
เออ นั่นแหละเราก็ปุ๊บปั๊บ
ครับผมใช่
ทำเลย
อืม
นะวันนี้อาจจะ
ดีที่ฝนไม่ตกด้วยเนาะเมื่อวานเนาะ
ใช่
ถ้าตกก็จบเลยเนาะเฉะ
งั้นเราได้ว่ายน้ำเมื่อวาน
อืม
อือหือขี่เรือเข้าไปเลย
<laughs> อ่ะ
โอเค
ปิดคลิปกันเลยทุกคน
โอเค
โอเคนะผมก็
ขอขอบคุณเนาะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านนะ
ตามนี้เนาะ ครับผมก็ ครับ
คุณแม่จากประทุม แล้วก็คุณแม่สาครจากประเทศอังกฤษนะฮะ
ครับผม
ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาครับ
ครับผม ครับผมสาธุครับ
สาธุครับผม
ครับผม ไปโอเคนะครับผม